สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆสภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เอ็ม จี หก เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังผสมกับผ้านะคะนิ่มมากๆเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ ดาวน์ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ ส่งเดือนละ เจ็ดพัน บาทค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆคันนี้เป็นเครื่องยนต์ turbo ด้วยนะ รถขับดีเครื่องแรงมากๆเลยนะคะ รถสวยค่ะ แนะนำเป็นคันนี้เลย สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ น่าใช้สุดๆเลยนะคะ และรถปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะ หายากมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ รถสวยสภาพดีสภาพป้ายแดงเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เอ็ม จี หก 1.8 Turbo เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ